สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมก็หยิบยกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาวิเคราะห์ สอง คู่นะครับ คู่แรกจะเป็นสเปอร์เจอกับไบรตันอันดับที่ ห้า เจออันดับที่ หก แล้วก็คู่ที่สองจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนซิตี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคู่แรกกันก่อนผมระหว่างฝั่งของสเปอร์เจอไบรตันนะครับ คู่นี้ในเรื่องของ head to head ที่เจอกัน สิบ เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับสเปอร์ชนะ เจ็ด แพ้ไป สาม เกมนะครับ ฟอร์มใน ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นฝั่งสเปอร์ที่ดูดีกว่า ชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง แต่ด้วยฟอร์มในปัจจุบันตอนนี้ครับสเปอร์ค่อนข้างเป็นรองนะครับสเปอร์ตอนนี้เนี่ยนอกจากเกมที่ชนะทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์มา สามหนึ่ง แล้วนะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอรวดนะครับ เสมอบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันสามสามเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่งนะครับผมก็เหนือผู้เล่นคนละ สิบ คนด้วยนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของสเปอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ใช้ได้เลยนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่ายนะครับก็จะมีชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเชลซีชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็มีชนะแมนซิตี้ได้ด้วยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มของไบรตันครับอันนี้เป็นหนึ่งในทีมที่มามืดแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยดีไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยนะครับโอกาสลุ้นพื้นที่ยุโรปของไบรตันเนี่ยสูงมากครับตอนนี้เนี่ยโอกาสจบยูโรป้าครับก็เปิดกว้างแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ยู ซี แอล เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงในเรื่องของอันดับตารางคะแนนกันด้วยนะครับ ไบรตันตอนนี้ครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะ สาม เสมอ สอง นะครับเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะบอลมา สองศูนย์ นะครับผมแล้วก็จะมีเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดมันมากครับจบไปที่ สามสาม ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับโอ้โหสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะ ห้า เสมอ ห้า นะครับ ห้าเกมโดยรวมที่ผ่านมาครับชนะ สอง เสมอไป สาม เกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มาแรงมากๆนะครับ ประสิทธิภาพเกมรุกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยพอตเตอร์ทำทีมมานะครับแล้วก็มาดีด้วยจนพอตเตอร์เนี่ยไปย้ายไปคุมทางด้านของ เชลซีผมแล้วก็เดซาบี้ผมมาคุมทีมแทนนะครับทางด้านของพอตเตอร์แล้วก็ทำผลงานได้ ดีไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับอาจจะมีช่วงแรกๆเนี่ยสะดุดไปนัดสองนัดคนหลังจากนั้นนะครับ ไบรตันกลับมาโคตรดีนะครับ ขนาดขาดตัวหลักไปอย่างทอซาด้วยผมแต่ว่าก็ไม่ทำให้พวกเขาเนี่ย ดูแย่ลงเลยนะครับตอนนี้ครับสเปอร์เนี่ยแข่งทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกมนี้เป็นเกมที่ สามสิบ นะครับส่วนฝั่งของไบรตันเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ ยี่สิบแปด ที่แพ้น้อยกว่าอยู่ สอง เกมนะครับ ลองนึกภาพนะครับผมว่าถ้าเกิดสองเกมที่เหลือเนี่ย ไบรตันชนะหมดเลยนะครับเช่นวันนี้เกมเกมที่ ยี่สิบแปด ครับพวกเขาก็จะมีอยู่ สี่สิบเก้า นะครับถ้าเกิดอีกเกมที่ ยี่สิบเก้า พวกเขาชนะอีกพวกเขาก็จะมีอยู่ ห้าสิบสอง ซึ่งแซงทางด้านของทางด้านสเปอร์อย่างแน่นอนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยโอกาสลุ้น top four สำหรับไบรตันนะก็ถือยังเปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ สามสิบ ถ้าเกิดเกมนี้เก็บ สาม คะแนนไม่ได้เนี่ยผมมองว่า พื้นที่ในการจบ top four เนี่ยยากแล้วเพราะตอนนี้นิวคาสเซิลนะครับแมนยูก็ไล่กันตลอดทั้งสองทีมนี้นะครับเหมือนเป็นลุ้นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ก็มองข้ามไบรตันไม่ได้นะครับเกมนี้นะครับในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ย เปิดมาเดิมทีเป็นอ่าเสมอนะครับแฮนดี้พอปอ ราคาเสมอจ่ายน้ำตามสองฝั่งนะครับแต่ว่าเล่นในบ้านของสเปอร์นะแล้วก็ในเรื่องของโอเวอร์เดอร์คู่นี้ผมที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ คือยังคือเรารู้ๆกันเลยนะครับว่าประสิทธิภาพของสเปอร์ในช่วงหลังเนี่ย ผมมองว่าเป็นทีมหนึ่งที่ เก๊มากเลยนะ ทั้งที่เกมรุกนี่คือโอ้โหมีทั้งแฮร์รี่เคนซอนมินคูลูเซฟสกี้นะครับแล้วก็คอนเต้หนึ่งก็เสริมทำมาค่อนข้างเยอะด้วยนะมันเป็นเปริสิตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมอยากให้สเปอร์ลองปรับเปลี่ยนบ้างนะอยากให้ลองเล่นเป็นหลังสี่บ้างอะไรเงี้ยผมผมอยากอยากเห็นสเปอร์เล่นแบบนั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งของอ่าไบรตันนะครับไบรตันเนี่ยคือโค้ชถาวรนะแต่สเปอร์เนี่ยเป็นโค้ชชั่วคราวนะครับ ไบรตันเข้ามาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมนะเป้าเป็นอ่าโคกุซันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโตมัสเนี่ยหมายเลขยี่สิบสองครับคนนี้ก็ในเรื่องของการกระชากบอลครับกระชากทีหายหมดเลยนะครับ ดาวซัลโวของทีมตอนนี้แฮร์รี่เคนครับยิงไปทั้งหมดยี่สิบสองประตูสองแอสซิสต์จากยี่สิบเก้าเกมที่ลงเล่นครับส่วนฝั่งของไบรตันครับเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับ แปดประตูหนึ่งแอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่เกมที่ลงเล่นอันนี้ก็เป็น top score ของแต่ละทีมนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราเห็นแล้วว่าประสิทธิภาพเกมรุกของแต่ละทีมเป็นยังไงนะครับในช่วงหลังเกมที่ผ่านมานะครับสเปอร์ค่อนข้างตื้อนะครับผมค่อนข้างค่อนข้างตันนะครับแต่ว่า ของไบรตันเนี่ย มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีการโจมตีที่หลากหลายนะครับมันไม่เหมือนสเปอร์นะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ผมว่าไบรตันวันนี้โอกาสจะบุกมาชนะในบ้านของสเปอร์ได้ค่อนข้างสูงผมขอกัปตันเชียร์ไปที่ ฝั่งของไบรตันแล้วกันผมเชื่อว่าสามารถเบียดชนะได้หรือไม่ถ้าเกิดเสมอไปแล้วก็ยกกันไปนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็คู่ที่สองเนี่ยนะครับมีแน่นอนแต่ว่าก่อนที่จะไปวิเคราะห์คู่ที่สองก็ฝากกันด้วยครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับสามารถ add ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ แอท หกหนึ่งห้า แอล เจ อี เอ โอ นะครับเมื่อคืนนี้ให้ห้าดาวนะครับไปสามคู่ก็เข้าวินทั้งสามคู่เลยนะครับกำไรล้นๆไม่ขาดทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยก็จะมีวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกสัก สี่ถึงห้า คู่นะครับมันก็จะมีบุนเดสลีกาเยอรมันกันโชเซไดอิตาลีแล้วก็ลาลิกาสเปนผมจะหยิบยกมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับผมก็สามารถ add ดีไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สองกันบ้างระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับทีมบ๊วยหนีตกชั้นเจอกับ ทีมล่าแชมป์อย่างแมนซิตี้นะครับโอ้ เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับซิตี้ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวคัพนะครับสองประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมลีกล่าสุดที่เจอกันครับซิตี้ถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับ ฟอร์มเซาท์ณตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาโดยรวมทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมเกมที่แพ้แพ้เวสต์แฮมไป หนึ่งศูนย์ เสมอสเปอร์ สามสาม แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านชนะแค่เกมเดียวคือเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นครับก็จะมีแพ้บ้างเสมอบ้างอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปทางแพ้ซะมากกว่านะครับ ส่วนฝั่งของ ทีมเยือนอย่างซิตี้ครับซิตี้ก็ฟอร์มจัดมากครับสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาไร้พ่ายครับชนะแปดเสมอไปสองเกมเกมที่เสมอเสมอเบลไลซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นครับซิตี้ชนะรวดนะครับชนะบอร์นมัธ สี่หนึ่ง ชนะบริสตอลซิตี้ใน เอฟ เอ ครับ สามศูนย์ ชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ คริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ถล่มอาร์เบไลซิกนัดที่สอง เจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วก็ถล่ม เบอร์นลีย์นะครับในเกม เอฟ เอ ครับรอบแปดทีมเนี่ยไปหกประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมในลีกล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับเกมวันนั้นเนี่ยไม่มีทั้งด้านของอลิมรอฮาลันด้วยนะครับแต่ยังมีจูเลียนอมเลสนะครับ ส่วนฟอร์มนอกบ้านของซิตี้ครับ เริ่มดีขึ้นนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูกันนะคือซิตี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับพอช่วงหลังๆครับ เข้าช่วงสิบเกมสุดท้ายของลีกเนี่ยโอ้โหซิตี้มาหนักๆเลยนะครับถล่มบอร์นมัธสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเกมล่าสุดที่ซัดลิเวอร์พูลไปอีกนะครับ อันดับการคะแนนเนี่ยเดี๋ยวฝั่ง ของเซาท์ก่อนนะครับเซาท์เนี่ยอันดับที่ยี่สิบนะครับแข่งยี่สิบเก้าชนะหกเสมอห้าแพ้สิบแปด ยิงไปยี่สิบสามประตูเสียไปถึงสี่สิบเจ็ดประตูนะครับมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนเท่านั้นเกมนี้ผมมองว่าเก็บชัยชนะเหนือซิตี้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะอย่าลืมหนุ่มซิตี้เนี่ยถ้ามันเข้าอยู่ในโหมดที่ ดุดันแล้วเนี่ยเข้าอยู่ในโหมดสิบเกมสุดท้ายของลีกแล้วผมว่าเป๊ปเนี่ยแบบไม่ประมาทแน่นอนเพราะเราจะเห็นได้ชัดว่าช่วงหลังๆนะครับ ดาวรุ่งเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เป๊ปจะเน้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นชัวร์กว่าในช่วงของต้นฤดูกาลนะครับ ซิตี้ตอนนี้นะครับยี่สิบแปดเกมชนะ อ่ายี่สิบนะครับจะชนะน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่สามเกมนะครับเสมอสี่แพ้สี่นะครับ ยิงได้เจ็ดสิบเอ็ดเสียยี่สิบหกนะก็ยิงได้มากกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งลูกเสียน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งลูกนะครับโอ้โห คู่นี้นี่แบบกัดกันมันจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของคะแนนซิตี้จะแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมแล้วเกมนี้เป็นเกมยี่สิบเก้านะถ้าเกิดเกมนี้ซิตี้เก็บสามคะแนนได้เขาจะมีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนนนะครับทำให้ตามหลังอาร์เซนอลเนี่ยน้อยลงอีกนะครับ อ่า คืออย่างที่ผมบอกไปแบบซิตี้ตรงนี้มันอยู่ในช่วงล่าแต้มแล้วนะครับมันพลาดไม่ได้นะครับเป๊ปไม่เอาแบบพลาดแน่นอนผมว่าเป๊ปเอาชัวร์แน่นอนนะครับ เกมนี้ไงก็ซิตี้ครับแต่ว่าในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยเราต้องมาไล่มาดูกันก่อนนะครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับเพราะคู่นี้จะเป็นคู่ที่ดึกที่สุดของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้เลยนะครับ คู่นี้ก็แฮนดิแคปหลังจากหนึ่งลูกครึ่งมาเป็นหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับก็จ่ายซิตี้เป็นสูงสุดอยู่ที่เก้าหกนะครับที่เขาจ่ายให้สูงสุดประมาณนั้นแล้วคนราคาดรอประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ over under นะครับ over under ของคู่นี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าสามลูกครึ่งนะครับที่เปิดมานะแต่เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนนะครับ แต่แฮนดิแคปที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่สามลูกครึ่งแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับนะครับ นี่คือแฮนดิแคปกำหนดจากสองลูกครึ่งมานะครับตอนนี้เราเป็นสามลูกแล้วนะครับแต่ว่าราคาเปิดหน้าบ้านที่ผมเช็คมาก็มีสามลูกครึ่งสามลูกครึ่งควบสี่ด้วยซึ่งเปิดมาค่อนข้างโอเคนะครับก็ถือว่าก็หลักเกณฑ์ได้อยู่นะครับ ในเรื่องของ line up กันบ้างนะครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมนี้ครับฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนฝั่งของซิตี้ก็มาแผนการเล่น สาม สี่ สี่ ขอครับผม สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ ก็ใช้หลังสามนะครับ หลังรับสองคนเป็นสโตนกับรูดี้ผมแล้วก็แนวรุกก็จะมีทางด้านแจ็คกี้เรดกุนโดกัน เดบรอย บาร์โดซิวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของเออร์ลิงบราวฮาลันนะครับ ส่วนแนวรับนะครับก็จะมีโรเบนดิอาสอาคันจีแล้วก็เอเมริกาป็อกนะครับส่วนผู้รักษาตัวเป็น เอเดสันนะเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ซิตี้ก็น่าจะจัดเต็มนะครับ แต่ก็ย้ำนะผมว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่ขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิบเอ็ดตัวจริงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก่อนเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยนะครับของซิตี้เองนะครับตัวเลือกพวกเขาก็มีค่อนข้างเยอะนะครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ ไม่สามารถลงสนามได้ก็คือทางด้านของฟิลโฟเดนเพราะว่าไปผ่าตัดไส้ติ่งนะครับประมาณนี้ นะคู่นี้เนี่ยแน่นอนว่ายังไงก็ต้องซิตี้เท่านั้นนะครับลอง ถ้าดูจากฟอร์มดูจากอะไรแล้วมันมันมองข้ามซิตี้ไม่ได้นะครับประมาณนี้สำหรับคู่ที่สองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อคนไหนที่สนใจอยากรับเสด็จบอลเพิ่มเติมวันนี้ผมมีให้มากกว่าสิบคู่อย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นบอลเย็นบอลญี่ปุ่นนะครับบอลออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวครับคัดให้เน้นๆครับ สิบถึงสิบห้า คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ ไอ ดี ไลน์บนหน้าจอครับ แอท หกหนึ่งห้า แอล เจ อี โอ มาได้เลยนะครับแล้วก็ในกลุ่ม วี ไอ พี นี้ผมมีกิจกรรมแจก ของรางวัลด้วยนะครับใครที่สนใจครับกดลิงก์ ไอ ดี ไลน์หรือกดไปที่ช่องของผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ โพสต์ไว้ในชุมชนช่องของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ในชุมชนช่องของผมนะ เนี่ยนะครับชุมชนแล้วก็ผมจะโพสต์ให้อยู่แถวๆนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันนะครับผมโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ